พวกเราไม่ได้จะทิ้งเชียงใหม่ทุกคนเพราะเราก็ยังอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าในเมื่อแบบงานส่วนใหญ่ที่มันจะสามารถทำให้วงไปไกลได้สื่อต่างๆมันอยู่ที่แบบกรุงเทพอะทุกคนถ้าแบบไม่โอเคตรงไหนก็ช่วยแบบ feedback แต่ว่า feedback ในฐานะแบบมองเป็นกลางเลยทุกคนไม่ใช่ด่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่หนูว่ามันไม่ได้ปรับง่ายขนาดนั้นเหมือนที่ทุกคน feedback มาคือถ้ามันง่ายมันคงเปลี่ยนได้ไปตั้งนานแล้วทุกคนพูดเองใช่ไหมว่าไม่อยากให้เราทิ้งเชียงใหม่แล้วก็จัดกิจกรรมที่เชียงใหม่แล้วแต่ว่าทุกคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวเจอที่กรุงเทพนะครับทำไงได้สุดท้ายแล้ว CGM ก็เป็นวงที่ต้องจัดงานจับมือ2ที่ถ้าจัดกรุงเทพอย่างเดียวทุกคนก็จะบอกว่าทิ้งเชียงใหม่ถ้าจัดที่เชียงใหม่ทุกคนจะบอกไม่ได้มาที่กรุงเทพทำไงทำอะไรก็ไม่ถูกใจอย่างเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะ
ความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้ก็ตามให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
ปีหน้ามี New Year Resolution ยังเป้าหมายเหรอ ถ้าเป้าหมายของหนูเองเหรอหนูเคยพูดไปแล้วแหละว่าหนูเข้ามาในวงใช่ปะมันก็แบบก็เหมือนประสบความสำเร็จไปแล้วแหละว่าแบบได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในสิ่งที่อยากทำได้เต้นได้ร้องได้แบบออกรายการได้เจอ วงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งแหละหนูก็เลยคิดว่าก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้มาเป็นแบบกัปตันใช่ปะมันก็คิดว่าเราน่าจะมีส่วนในการที่จะทำให้แบบวงมันไปได้ไกลมากขึ้นหรือเปล่าหรือหนูว่าหรือหนูแบบไม่หนูไม่ใช่ชีฮินีหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำแบบในแค่ไหนมันก็อยู่ที่แบบหลายๆส่วนหลายๆแบบหลายๆคนหลายๆด้านแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้ยังไงก็หนูเลยแบบเวลาพูดอะไรให้ทัดอะไรเงี้ยหนูก็จะชอบแบบฝากแบบทุกคนชอบบอกว่าแบบว่าฝาก CGM ด้วยนะอะไรเงี้ยหนูก็อยากบอกเขาว่าอย่าฝากไว้ที่หนูคนเดียวนะแบบเราหนูก็ฝากพี่ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ขาด member ทุกคนไม่ได้ขาดรุ่นต่อๆไปไม่ได้แล้วก็ขาดรุ่นที่อยู่ปัจจุบันไม่ได้เหมือนกันคือทุกส่วนแบบมีความสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนมาบอกว่าฝาก CGM ไว้ที่หนูใช่ไหมหนูก็ฝากไว้ที่ทุกคนเคยเหมือนกันนะหนูคิดว่าหนูไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าตอนนี้มันก็มีความแบบว่าก็ยังมีงานได้ทำมีโรโชว์ได้ออกมี stage มีอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆก็คิดว่าอยากมีอะไรใหม่ๆเหมือนกันแต่หนูว่าหนูไม่ค่อยถนัดทางด้านแบบคอนเทนต์หรือแบบอะไรอย่างงี้เท่าไหร่หนูก็แบบมีดูเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะพยายามแบบว่าทุกคนก็หนูมั่นใจว่าทุกคน member ทุกคนก็พยายามที่จะทำให้แบบมันไปได้ไกลมากขึ้นแน่นอนเห็นคอมเมนต์บางอย่างเอาละเริ่มแล้ว <laughs> เห็นคอมเมนต์บางอย่างแบบว่าเป็นวงอยู่เชียงใหม่ก็อยู่เชียงใหม่ไปสิอะไรอย่างเงี้ยแบบมากรุงเทพทำไมแต่ว่าเหมือนก็เคยมีหนูก็เคยเห็นวงที่เขาแบบอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนส่วนใหญ่แล้วการโปรโมทอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันอยู่ที่กรุงเทพอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมถ้ามองในหลักตามความเป็นจริงอะไรเงี้ยเราอยากเติบโต เราก็ต้องลงมาที่เมืองใหญ่เข้าใจว่าเราก็มาตีหัวเมืองเชียงใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเชียงใหม่ก็ไม่ได้ว่าแบบจะต้องฟังเพลงแบบข้าเจ้าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องแบบเป็นภาษาเหนือก็จะมีคนบอกทำไมไม่ใส่ภาษาเหนือเข้าไปทำไมไม่อะไรเข้าไปก็อยากให้ว่าพวกหนูก็ไม่สามารถอยู่ด้วยแบบอะไรอย่างนั้นได้ขนาดนั้นเหมือนกันมันก็ต้องตีตลาดในหลายๆด้านอะไรเงี้ยคือพวกเราไม่ได้จะทิ้งเชียงใหม่ทุกคนเพราะเราก็ยังอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าในเมื่อแบบงานส่วนใหญ่ที่มันจะสามารถทำให้วงไปไกลได้สื่อต่างๆมันอยู่ที่แบบกรุงเทพอะทุกคนก็อยากให้แบบเปิดใจให้แบบ CGM48 ลงที่แบบผู้ชมเป็นเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยลงไปถึงตรงนั้นบ้างเพราะว่าถ้าในเมื่อเมืองใหญ่เขาไม่รู้จักเราอะเมืองเล็กๆหนูว่ามันก็คงยากอะในส่วนของหนูนะคือไม่ใช่ว่าหนูใส่ใจคอมเมนต์แย่นะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเขากำลังเข้าใจผิดแค่นั้นนี้เขากำลังเข้าใจผิดว่าทำไมไม่อยู่ที่เชียงใหม่ทุกคนเห็นแบบว่าไม่ใช่ว่าเชียงใหม่ไม่ดีนะทุกคนคือมันดีมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างานโชว์งานอะไรมันก็เราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปขนาดนั้นมันก็ไม่รู้ว่าแบบต้องติดต่อส่วนไหนอะไรเงี้ยถ้าหนูมี connection มากพอหนูก็คงแบบติดต่อให้วงได้ไปโชว์ไม่ว่าจะเป็นแบบงาน fest งานอะไรเชียงใหม่ตามผมมาเชียงใหม่ขอนแก่นหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบ fest ของเขาใช่ปะอย่างช่วงงานแบบเชียงใหญ่หรืองานแบบอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าวงไอดอลไม่ค่อยได้ไปหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะหนูก็เลยคิดว่าเหมือนทุกคนเวลาไป PR อะไรเงี้ยมันก็ไปกรุงเทพถูกไหมล่ะเพราะว่าสื่อแบบใหญ่ๆมันก็อยู่ที่กรุงเทพหมดอะไรเงี้ยมาดึงคนไปเชียงใหม่ไงมาดึงคนไปเชียงใหม่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากดึงนะ
คือต้องเข้าใจว่าประเทศไทยตอนเนี้ยศูนย์การบันเทิงอะมันอยู่กรุงเทพ
ใช่ศูนย์กลางบันเทิงมันอยู่กรุงเทพไม่ว่าจะเป็นแบบ
เข้าแต่เข้าใจ
รายการโทรทัศน์ค่ายใหญ่หรือแบบงานต่างๆที่แบบไม่ว่าจะเป็นแบบ music fest หรืออะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างกรุงเทพมันมีสถานที่จัดค่อนข้างเยอะแล้วมันก็บ่อยใช่หนูว่ามันแบบไม่ได้ง่ายๆหลายอย่างคือมันไม่ใช่แค่แบบพวกหนูอย่างเดียวนั่นแหละทุกคนก็ถ้าแบบไม่โอเคตรงไหนก็ช่วยแบบ feedback แต่ว่า feedback ในฐานะแบบมองเป็นกลางนะทุกคนไม่ใช่ด่าอย่างเดียวอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามันก็ไม่มีอะไรแบบพอใจทุกคนแบบไปได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่รู้พูดยังไงดีอะคือก็พูดในแบบมุมกลางๆที่เราพอจะรับรู้มาบ้างแล้วกันก็อยากให้แบบไม่อยากให้แบบปิดกั้น CGM ขนาดนั้นเนี่ยทุกคนคือหนูอะค่อนข้างเครียดนะบอกตรงๆหนูเครียดมากหนูก็มีปรึกษาแบบทั้งครูทั้งที่แบบทีมงาน staff หรืออะไรเงี้ยว่าแบบทำยังไงดีนะหลายๆอย่างของ CGM ก็บอกตรงเลยว่าด้วยความแบบคนมันน้อยอะทุกคนแล้วก็หลายๆคนก็ต้องทำงานในแบบหลายๆอย่างเหมือนกันแบบไม่ได้มีใครแบบมีหน้าที่เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นเหมือนทุกคนก็ช่วยกันแบบพี่ๆทีมงานก็เต็มที่กันมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สามารถ feedback ได้นะเผื่อมันจะแบบได้ปรับจริงๆอะไรเงี้ยคือหนูก็เครียดจริงๆนั่นแหละอย่างที่บอกว่าตอนแรกหนูเข้ามาก็โอ๊ยฉันก็ complete แล้วอะไรเงี้ยฉันก็แบบได้เต้นได้ร้องได้มีโอกาสติดเซมได้ทำงานได้แบบได้ขึ้นคอนเสิร์ตได้อะไรหลายๆอย่างเงี้ยหนูก็แบบ it's okay เหมือนที่นี่ก็เป็นงานนึงแต่พอต้องมาแบบรับตำแหน่งกัปตันแล้วหนูก็คิดว่ามันก็ได้รับรู้อะไรมากขึ้นเหมือนกันนอกจากที่เราแบบต้องมีหน้าที่ เรียนเต้นเรียนร้องเพื่อแบบไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็คิดว่าหนูก็เครียดเหมือนกันแต่ว่าหนูจะบอกว่าหนูก็พออ่านมาบ้างนะแต่ว่าไม่ใช่เห็นว่าหนูอ่านแล้วทุกคนจะโพสอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มีพออ่านมาบ้างไม่อยากให้แบบว่ามันก็มีสิ่งที่ทุกคนไม่รู้อะแต่เป็นฝั่งเราที่รู้แต่ว่าทุกคนไม่รู้แล้วมันก็ไม่สามารถพูดได้ก็ไม่อยากแบบให้ตีความอะไรแบบมากมายไปพาดพิงถึงบุคคลอะไรก็แล้วแต่ก็ให้แบบ feedback ในส่วนของงานอย่างเดียวแบบพออะไรอย่างงี้เป็นงานแบบงานต่องานไปใช่เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้ถูกไหมหนูก็ไม่ได้รู้พี่ก็ไม่ได้รู้แต่ว่าถ้าบางทีแบบโพสไปแล้วมันไม่ใช่แต่เราพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบางเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องของภายในอย่างเงี้ยทุกคนว้ายจริงโจ้มากวันนี้นั่นแหละอยากให้แบบว่าคอมเมนต์อะไรก็ยินดีรับฟังค่ะจริงๆครับไม่ได้อยู่หลังๆไม่ง่ายไปหมดใช่ค่ะเหมือนทุกคนแบบอุ้ยไม่ได้อยากว่านะคือหนูไม่ได้ว่าทุกคนแต่หนูว่ามันไม่ได้ปรับง่ายขนาดนั้นเหมือนที่ทุกคน feedback มาคือถ้ามันง่ายมันคงเปลี่ยนได้ไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยๆพัฒนากันไปค่อยๆแบบหนูก็พยายามอยู่ทุกคนถ้าหนูตัดต่อเองได้หนูทำอะไรได้หนูทำได้แล้ว <laughs> หนูทำไม่ได้ไงคือหนูแบบไม่มีความสามารถตรงนั้นแล้วก็ต้องหาคนที่มีความสามารถมาไม่อยากให้มันเครียดแต่เข้าใจว่าแบบหนูเคยดูไลฟ์พี่ลีน่าใช่ปะก็จะมีคนคอมเมนต์ถามอะไรที่แบบค่อนข้างจริงจังอ่ะหนูก็เครียดแทนแบบพี่ลีน่าเหมือนกันว่าแบบฉันก็เป็น member เหมือนกันแต่ว่าฉันก็เป็นชีให้นินนะฉันก็ต้องแบบมารับ feedback มาอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเขาแหละแต่ว่าก็อยากให้มองเรายังเป็นออกมาเรื่องนี้ได้ไงไม่เอาไม่พูดแล้ว <laughs> นั่นแหละคือเขาก็ไปสุขสบายที่ญี่ปุ่นต่อไปแล้วโอเคใช่ซึ่ง fact บางอย่างหนูก็แบบไม่ได้รู้ว่าทุกคนเรื่องแบบมันหลายอย่างมากๆหรือว่าถ้าทุกคนมีโอกาสได้เจอทางผู้บริหารก็คุยเลยค่ะ <laughs> คุยเลยถามเขาเลยหนูแบบไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยคือหนูก็อยากทำหนูเข้าใจว่าหนูก็ทำเกินหน้าที่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็พอมาเรื่องแล้วว่ามันติดตรงนั้นมันติดตรงนี้มันไม่สามารถปรับได้ง่ายขนาดนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแต่ว่า เชียงนั่นแหละทุกคนมันคือแบบ CGM มันคือแบบถึงทุกคนบอกว่าเชียงใหม่พูดเล่นว่าเชียงใหม่แค่ปากซอยแต่จริงๆมันไม่ใช่ทุกคนมันมีค่าใช้จ่ายทางแบบที่พักใช่ไหมค่าเดินทางค่าแบบมาดูงานอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งที่คุ้มค่ากลับไปมากๆเหมือนกันในส่วนที่ member คนหนึ่งจะทำได้เงี้ยพวกเราแบบก็ทำงานเต็มที่กันมากๆเลยครับเตงมากทมบ่อยๆสิก็นี่เราก็ไปบ่อยอยู่หรือเปล่าไปแฟชั่นไปพระราม3ไปศาลายาในกรุงเทพปะใกล้ๆกรุงเทพแล้วกันไปพระราม9ไปอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ายอดเราก็เยอะนะมีวันหนึ่งที่ไปโรดโชว์ใช่ไหมไม่ใช่หนูไปนะแบบเพื่อนๆ CGM ไปอย่างเงี้ยแบบบัตรก็ขายหมดแบบหมดเลยอะไรเงี้ยแบบดีใจก็ดีใจนะที่แบบว่าเรายังมีคน support อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นการเดินทางที่ต้องเดินมานี่เข้าใจว่ามันยากแต่ว่าทุกคนพูดเองใช่ไหมว่าไม่อยากให้เราทิ้งเชียงใหม่แล้วก็จัดกิจกรรมที่เชียงใหม่แล้วแต่ว่าทุกคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวเจอที่กรุงเทพนะครับ อย่างเงี้ยก็นั่นแหละมันทำไงได้สุดท้ายแล้ว CGM ก็เป็นวงที่ต้องจัดงานจับมือ2ที่อยู่ดีเพราะว่าถ้าจัดกรุงเทพอย่างเดียวทุกคนก็จะบอกว่าทิ้งเชียงใหม่ถ้าจัดที่เชียงใหม่ทุกคนจะบอกไม่มาที่กรุงเทพยากอะ <laughs> แต่เราก็เห็นว่าเราก็พยายามแบบเอาใจในทุกที่แหละมีทั้งเชียงใหม่มีทั้งกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบว่าเราควรจะสายแข่งจัดที่เชียงใหม่อย่างเดียวเลยไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบอ้าวเดี๋ยววงเชียงใหม่ก็จัดที่เชียงใหม่สิมากรุงเทพทำไมมันก็จะ feedback อย่างนี้เลยแบบอ้าว เราทำไงทำอะไรก็ไม่ถูกใจอย่างเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันนะก็หลายๆเรื่องมีแบบว่า feedback แบบกลับไปแล้วเหมือนกันนะคะจะพา Stage Reset มากทมไหมคะหนูคิดว่าทุกคนก็ feedback ไปเยอะนะคะว่าให้พากทมทีถ้ามีกี่รอบต้องโซเอาทุกรอบค่ะทำให้หนูหน่อย ได้ไหม หนูอยากให้เปิดวันแรกปุ๊บแล้วมันโซเอาเลยทุกคนมันจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าในมุมของหลังบ้านถ้ายิ่งหมดเร็วยิ่งดีนะทุกคนคือหนูสังเกตมาหลายทีแล้วว่าแฟนคลับเราจะชอบแบบว่าใกล้ๆจะปิดใกล้ๆจะไอ้นี่แบบมัน แย่งกันกดคือเป็นอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่าวันแรกปุ๊บอุ้ยมันหมดไปสักแบบครึ่งนึงวันละนี่อย่างเงี้ยอยากให้แบบว่าถ้าแบบเป็นกำลังใจให้เราก็รีบกดให้หนูหน่อย <laughs> ใช่เพราะว่าหลายๆอย่าง หนูเข้าใจแหละว่ามันอาจจะยังแบบไม่ได้หมดในทันทีแต่ว่าก็อยากให้แบบมันเป็นตัวเลขที่ขึ้นมาเยอะในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละทุกคนหนูแบบพูดแค่นี้แล้วกันเนาะขอบคุณที่มารับฟังอะไรหลายอย่างนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด5ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็กำลังจะมีรุ่น4แล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะทุกคนอะไรที่หนูพูดไปก็ฝากเก็บไปคิดด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือ <laughs> บ๊ายบาย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.